ฮะ ดู ฮะ
เนี่ยเขาจะไปไหนไม่ได้ไปไหน
ดูคันเลยครับคันดู
มาเอาไปถูดูสิ
คัน ใช่ไหม สวัสดีครับพวกเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อแม่ที่ เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผมอยู่กับเราเหมือนเดิมหมู่บ้านช้างบ้านตะกลาง พี่ทองและน้องดาวเรืองนะครับผมในยามเช้าก็ ตัดหญ้าทำความสะอาดให้พี่ทองน้องดาวเรืองเหมือนเดิม วันนี้ก็ ยังมีน้ำมันไหลหนักอยู่เหมือนเดิมนะครับผมดู อาบขาตั้งแต่เช้าเลย ทำไมทอง มันเป็นยังไงหรือ กำมับว่าฮะ ยุบแล้วนี่เริ่มมีรอยบวมมาอีกแล้วนี่ นิดๆนะครับผม ดูงา แทงดิน อัดไปเต็มที่เลย เจ้าลงนอนมองหน้าล
หลง
งจะไปทางไหนอีกไง ฮะ จะไปทางไหน
หลงไม่ได้วิ่งหลายวันละ
เดี๋ยวเราวันนี้ จะเอาพี่ทองไปลองจีบดาวเรืองดูอีกทีนะครับเป็นยังไง
ทองอยากไปหาสาวไหมทอง
ให้แม่ทัพเราทำความสะอาดนะครับวันนี้ ทุ่มเทมากเลยยายหน่อย เหมาะสมจริงๆงานนี้กับยายหน่อยครับ
ใช้แรงงานก็ว่าคือ
เหมาะสมกันจริงๆเลยงานนี้กับยายหน่อย
ดูเห็นช้างจะไปแล้วเขาลุกขึ้นเลยหลง
เอา รุ่น เดี๋ยวเราลองเอาหญ้ามาโยนให้กินดิมันจะกินด้วยกันกล้ากินด้วยกัน อ๋อ
หลงอย่าวิ่งตัดหน้า เอ็งไม่รู้อีกแล้ว
อ๋อ ย่าหมดแค่นั้นหมด อ๋อโอ้
เอาไปบอกฟังเลยเนาะ
อ๋อ ออกนี้เลยดาวเรืองจับได้ดีหันตูดเลยดูฮะ
เราหันมา
หันมาทักทายหัน
หันมาก่อนลูกหันมากิน
มาจบผู้เบา
ข้ามกินหมดใจ
ยังไม่ชินยังไม่ชิน
ต้อง พี่ทองหอบเอาแล้ว
มาลูกหันมา
ทอง
พอแล้วพี่ทอง
เอาดาวขึ้นให้ดาวกินหน่อยเฮ้ย
ยังจะหอมกินอีก ของตัวเองเต็มงานเลย
ดู เอามาทางนี้ดูจะหันไปทางนั้นเลย
หาทางนี้ก็หันหนีอีกวะเนาะ
ก็หันมา
เอา เออเอา เออเอาเออ เอาเออ นี่ดูทักทายทองแล้วฮะดู ฮะ
เข้ามา เนี่ยเขาจะไปไหนไม่ได้ไปไหน
ดูคันเลยครับคันดู
มาเอาไปถูดูสิ
คัน
ไม่ได้ถูมาหลายปีแล้วมั้ง
คัน ผู้บ่าวไม่สนใจอะไรครับสนใจแต่หญ้าอย่างเดียวเลย
อ๋อก็เอายามาให้กินก็สนใจยาเนาะ
เอาแต่หญ้า เน็บอย่างเดียวเลยดาวยังจะถูหน่อยไม่ให้ถูเลย
ได้กลัวพี่ทองอย่างนี้
ยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่
ทองก็กินอย่างเดียวเลย
ได้กี่แล้ว หันหน้านี้อย่างเดียวเลย
ไม่กล้ากินหญ้าเลย
ฮะ
ไม่กล้ากินหญ้าเลย
ไปอาลาดเลย
ทองกินคนเดียวจนหมดแล้ว
กินไม่ต้องพูดถึงพี่ทองกิน ดูจะมาถูพี่ทองแล้ว เดี๋ยววันนี้จะลองไปถูเสาดูจะถูหรือเปล่า ไปเข้าป่าก่อน ทองต้องอยู่ในป่าอย่างเดียว
ดูพี่ทองไปหันหน้ามาดูสินะ หันหน้ามาดูว่าผู้บ่าวไปแล้ว
โอ้ ยังไม่ได้ไปทำความสะอาดที่ป่าเลยจ่อยลืม โอ้ย ครับก็ไม่พูดไม่อะไรเลยพอ เอานะครับหลังจากเราพี่ทองเข้าป่าแล้วทีนี้เราก็มา อยู่กับน้องดาวเรืองนะครับเพราะว่าดาวเรืองยังไม่เคยเข้าป่าสักวันหนึ่งจะเอาไปเข้าอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ก่อนเดี๋ยวตื่นเช้ามาทำไงครับดาวกวักสวยๆกวักสวยๆสูงๆสายหัวด้วย
กวักอีกแล้วนะ
กวักเงินกวักทองมากกวักกวักสายหัวดีๆกวัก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  นะครับ กวักแล้ว มีรางวัลให้มีรางวัลให้ ถูกใจไหมครับถูกใจไหมครับ ถูกใจครับ บอกกวักกวักขออีกขออีกเอาเดี๋ยวป้อนกับปากมันทองได้ครับ
อ้าปากเราเลยพี่ทองไม่อ้า
ทำไมจะไม่อ้า
อ้าอยู่แต่ไม่เอาอันลิ้นหรอก
ทำไมกวักก่อนกวักก่อนสายหัวด้วยสายหัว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  ดิดดิดดิด โอ้
เอาไปถูเสาดูสิถูนะ
จะอยู่บ่คันตัวป่านนี้แล้ว ถูแน่นอนแหละ อ้าว โอ้ พอมีน้อยๆนะกินเก่งกินเร็วครับ ถ้าถึงสัก10 หวีขึ้นไปนี่เริ่มไม่สู้ เมื่อกี้ที่เราเอาพี่ทองมาใส่มีการอ้อนพี่ทองด้วยนะครับ ทำเป็นถูถูถูนะครับอ้อนพี่ทอง ได้แล้วมา เอาอีกไหมครับเอาอีกไหมครับ กวักอีกสิครับกวักอีกสิครับ กวักสิครับกวักสิครับกวักกวักตื่นเช้ามา
สูงสูงก็น่าเอาสูงสูง
กวักก่อน กวักก่อนเลย ตื่นเช้ามากวักเกินกวักทองเข้าบ้านเอาไปแล้วขี้เกียจแล้วไม่ได้กินมาอ่ะ
เกลียดแล้วขี้เกียจแล้ว
กวักก่อนกวักก่อนกวักก่อน หมดเรียบร้อยแล้ว
ใส่กวักกินเยอะแล้วเมื่อวานนี้หมด
เมื่อวานเจอ คนมาใครมากวักกวักกวักกล้วยเข่งหนึ่งหมดเรียบร้อยเลย
หันตูดใส่
พอกินเสร็จก็ หันตูดให้เหมือนพี่ทองเลยครับไม่มีกล้วยให้กิน โอ้ทำไมเป็นแบบนี้ น้องดาว หันไปในทางนู้นอยากไปหาเพื่อนทางนู้นบ่ ทางนู้นมีเพื่อน อยู่มากมายครับอยากไปหาเพื่อนหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เรา จะทำการเปลี่ยนโซ่ใหม่ให้ดาวนะครับโซ่นี้มันใหญ่เกินไป เดี๋ยวจะตัดโซ่ตัวใหญ่นี่ออกเอาโซ่เล็กที่ผูกที่บ้านมา เตรียมมาแล้วนะครับผม มาดาวมาหันมานี่มาเอาหญ้าให้หน่อยดิปอม
กวักสูงลูกกวักสูง เอากวักใหม่สูงเร็ว
ดูหันเหมือนไม่เต็มใจหันมาเลยหันดีๆเบนมา เบนมาดีๆ เบนมาดีๆ นั่นแหละ เอา เก็บ หอบหญ้าได้หนีเลย <laughs> โอ้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวทองคำและน้องดาวเรืองด้วยนะครับผม รักทองคำน้อยๆรักดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ